คุณหมอคะทำ ReLEx Pro แล้วจะสวยขึ้นไหมคะ
ถ้าบอกว่าสวยขึ้นคิวผ่าตัดคงยาวมากค่ะ <laughs> ถ้าทำ ReLEx แล้วเนี่ยเราสามารถเอาแว่นออกไปได้ อย่างน้อยผู้หญิงอะค่ะ เวลาแต่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นชัดขึ้น พอเราเห็นชัดขึ้น เห็นโลกสวย เราก็จะเป็นคนสวยขึ้นได้ค่ะ
หลังทำ ReLEx Pro จะเล่นมือถือหรือดูซีรีส์ได้ไหมคะ
หลังทำ ReLEx Pro นะคะ อาจจะมีอาการเคืองตาแล้วก็ไม่สบายตาได้ค่ะ แต่พอวันรุ่งขึ้นอาการพวกนี้จะหายไปเลยค่ะ ใช้สายตาได้ปกติ แต่ไม่อยากให้ใช้เยอะค่ะ อยากให้ทำแบบ social detox เบาๆค่ะ ใช้สายตากับหน้าจอเฉพาะที่จำเป็นจริงๆ
ถ้าทำ ReLEx Pro เสร็จแล้วเห็นชัดขึ้นมากลับไปเห็นแฟนไม่ตรงปกจะทำยังไงดีคะ
ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าหลังทำ ReLEx Pro เนี่ยสายตาจะชัดคมขึ้นมากค่ะ เวลาแฟนเขาแชทอยู่ค่ะ เวลาเรามองไกลๆเราก็จะเห็นแล้วค่ะว่าเขาคุยกับใครค่ะ
พอทำแล้วเหมือนตาเราจะ reboot ได้อัปเกรดเวอร์ชั่นใหม่จริงไหมคะ
แน่นอนค่ะ เพราะว่าตัว ReLEx Pro เนี่ยใช้เวลาทำผ่าตัดแค่ 8 วินาทีตอนเลเซอร์เท่านั้นค่ะ หลังจากผ่าตัดเนี่ยสายตาเนี่ยสามารถฟื้นตัวได้ไวค่ะ ถือว่าเร็วกว่าอัปเดตเวอร์ชันสมาร์ทโฟนนะคะ เพราะว่านั้นใช้เวลาทั้งคืนเลยนะคะ
ถ้าหลังทำเสร็จแล้วจู่ๆแฟนมาบอกเลิกจะทำยังไงดีคะ
เขาจะเสียใจเหรอ เขาจะร้องไห้เหรอ จริงๆอะน้ำตาของตามธรรมชาติเนี่ยสามารถเข้าตา มันอยู่ในตาอยู่แล้ว แต่ว่ามันอาจจะทำให้มีอาการเคืองตา แล้วก็ไม่สบายตามากขึ้นหลังจากทำ ReLEx Pro ได้ค่ะ อาจจะต้องบอกแฟนไว้ล่วงหน้าก่อนว่าถ้าจะบอกเลิกเก็บเพิ่งบอกอาทิตย์แรกค่ะ ขอให้ผ่านช่วงอาทิตย์แรกไปก่อน แต่ว่าถ้าหลังจากนั้นจะมาบอกเลิกเนี่ยเราก็สวยๆแล้วเลิศๆเชิดๆไม่ต้องไปสนใจแล้วค่ะ แบบเธออยากไปไปเลยค่ะว่าฉันสวยใสโลกสวยเห็นชัดแล้ว แล้วมีคำถามอะไรอีกไหมคะ พักก่อนได้ไหมคะ ขอไปผ่าตัดแป๊บนึงค่ะ